ยินดีต้อนรับสู่ Siracusa ดินแดนหมาหมาที่จะทำให้คุณเป็นหมา คนเล่นก็หมา คนดูก็หมา และที่สำคัญ อย่าปากหมาเดี๋ยวจะได้ร้องเหมือนหมา เข้ามาก็งงสิครับว่าอะไรมันเต็มไปหมดเลย คุณก็งง ผมก็งง ทุกคนงง ขอเวลาสักครู่ ในเกม Arknights นั้น เผ่าพันธุ์ที่เป็นสุนัขนั้นประกอบด้วยทั้งหมด 3 ชนิดหลักๆ เลย นั่นก็คือ สุนัขธรรมดา สุนัขป่า และสุนัขจิ้งจอก ซึ่งผมจะทำการจัดทีมให้ 3 เผ่าพันธุ์นี้มีจำนวนที่เท่าๆกัน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เริ่มจาก Perro Lupo และ Vulpo เริ่มภารกิจได้ ยินดีต้อนรับสู่ Teatro di Milano Sicolo มันก็จะทรงๆภาษา Italy หน่อยนะครับ อ่านยากนิดนึง แต่แรกบอกเลยกระจอกแน่ แล้วผมวาง Penance แบบตึงๆไง
目的じゃないわ。
กูยังไม่ทันตีเลยสัสด่านฝึกมีแอนเซลอานาเชลและคาร์ดิกันมาให้ แต่สังเกตได้ว่ามันมีหลอดเหลืองๆอยู่ข้างบนนะครับ มันคือหลอดอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกัน
What the dog doing?
<laughs> No, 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 no.
แล้วมึงจะเดินวนเพื่อ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า IS-2 โอ้ มาเยอะนะ คือดักหน้าบ้านแบบ e-sport เนี่ย เย้โอ้ด่านที่ 3 ไหน Texas โหดปะวะ
ここでは何も起きない。
โอ้ my god โหดสัตว์แนะนำให้เปิดนะครับ วางแบบสิ้นคิดเหมือนคนสิ้นใจ โอ้ย what the จู่ๆก็แรงขึ้นมาซะงั้น บ้าเลย
私にこの戦いさあ
เปิ่ม
私を
ด่านที่ 4 ว้าวมีประชากรของ Siracusa อีกแล้ว แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะผมนะโหดอยู่แล้ว อ่ะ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 ใครวะ ว้าหล่อเกิน ตายไปซะ อ้าวเร็วๆเยี่ยม นั่นแหละ ด่านที่ 5 ด่าน 5 แล้วมันยังไง แล้วคือผมกลัวหรือเปล่า ก็ไม่ เพราะผมโหดยังไงล่ะ ไอหมอนี่ใครเนี่ยผมเพิ่งเห็นทำอะไรมันวะ นั่นแหละดีดีเยี่ยมด่านที่ 6 What the hell is that man รถชนอะไรวะ ด่านที่ 7 เข้าได้ทางเดียวอย่างนี้ก็เสร็จโจร หลอดมันใกล้เต็มแล้วผู้ชม หลอดมันเต็มแล้ว อ้อมเต็มแล้ว shit จงริมรถขอในความยุติธรรมไปซะ ด่านที่ 8 โอ้อะไรวะเนี่ยทำไมมันดูวุ่นวายจังวะ รถนี่มันเล่นไปเล่นมาเยอะจริงๆนะครับเนี่ย
ここでは何も
เฮ้ยเดินไปไหนเฮ้ยไอ้นี่เหลี่ยมนะ คนอื่นเขาเดินไปทางนู้นไอ้นี่เดินไปทางนี้ ไม่ไหวเลย ด่านที่ 9 เขาได้ทางเดียวอย่างนี้ก็เสร็จโจร
私に出会ったのは
ว้า
さっさと片付ければ
โหดจริงๆ Texas
楽に終わ
เอ้ยอะไรวะถ้าเห็นในรูปนี้นะครับเขาจะหลับตาอยู่แต่ตอนนี้เขา awake แล้วเขาเลยลืมตาอันตรายแล้วสิบาทหลวงเทนี้ก็พกปืนด้วยนะครับอันตรายจริงๆ
いつで
解決するのは嫌なんだろうな。
โอ้ยเอาแล้วครับมันเริ่มเข้าใกล้ความตายขึ้นทุกทีแล้ว ด่านที่10ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าเป็นด่านสุดท้ายเพราะว่ามันมี leaders ดูสิว่ามันจะตึงสักแค่ไหนนะครับสำหรับด่านสุดท้ายเรามาดูกันดีกว่า
Okay.
เรามาลุ้นกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าผมจะผ่านหรือเปล่า Hey Master was best Malaysia Saro Signora de Republic โคตรน่ากลัวน่าเกรงขามโคตรโหดโคตรอันตรายผมว่ามันน่าจะเดินวนนะครับงั้นเราไม่ต้องรีบอย่า เคี้ยวเบียร์ข้าไปแล้ว เสียงจะแหบนิดนึงนะครับขออภัย
この戦い
โอ้ หอนอะไร กลายเป็น werewolf
私を壊してください。
เฮ้ยกูจะลงอะไรมาเสียตายเลยแกมาได้แค่นี้แหละเจ้า werewolf หน้าโง่ตายไปซะ เจ้าวะนี่บอสของ Il Siracusano มีดีแค่นี้เหรอวะน่าผิดหวัง เข้าไปเลยฝูงชน นายรอดแล้ว นายมีโอกาสได้รับชีวิตต่อ ซึ่งก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับด่านที่ 10 นะครับซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งหมด 10 ด่านนะครับแต่มันก็จะมีด่านเล็กๆย่อยๆนะครับเป็นเนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆนะครับซึ่งผมก็ขออนุญาตยังไม่เล่นแล้วกันนะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปปิดคลิปก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอีเวนต์ Il Siracusano นะครับสำหรับด่านฟาร์มนะครับหรือว่าด่านหลักนั่นเองนะครับก็คอยติดตามรับชมด่าน EX Extreme Mode ได้ในโอกาสหน้านะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกด LIKE นะครับได้ใจกด sub ใส่ใจกด SHARE เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
It's never really been enough, am I insane? Hit hard, a broken wall. Hit hard, I gave it all. You tried and failed and fell.